ดูกองนี้สิมีไหม ดูรายชื่อนี่ว่าเธอได้ส่งหรือเปล่า เธอไม่ได้ส่งครู
จริงๆนะคะครูหนูส่งไปแล้ว ไม่เชื่อลองถามก้อยดูสิคะ
ก้อย เพื่อนของเธอส่งแล้วจริงหรือเปล่า
ค่ะ เพื่อนหนูส่งแล้ว
นี่เธอ เธออย่ามามั่วนะ เธอยังไม่จ่ายตังค่าขนมให้ฉันเลย
ก็ฉันจ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
มีอะไรกันเหรอ
ครูคะเขาไม่ยอมจ่ายตังค่าขนมให้หนูค่ะ
ครูคะหนูจ่ายแล้ว ตังค์ทอนยังในกระเป๋าอยู่เลย ดาว เราว่าดาวไม่น่าจะ
ประกาศนะครับ นักเรียนคนไหนที่ทำกระเป๋าเงินหล่นหายนะครับ ให้มารับได้ที่ห้องประชาสัมพันธ์ในเวลานี้ด้วยนะครับ นักเรียนคนไหนที่ทำกระเป๋าเงินหล่นหายนะครับ ให้มารับได้ที่ห้องประชาสัมพันธ์ในเวลานี้ด้วยนะครับ
กระเป๋าของผู้หญิงแน่ๆเลย ลายคิตตี้สีชมพูซะขนาดนั้น เสียดายจัง ไม่น่าเอาไปส่งครูเลยเนาะ เงินตั้งเกือบ 2,000 บาท
จะเสียดายไปทำไมล่ะกิ๊ก เราทำถูกแล้วนะ
เราทำดีที่สุดแล้วล่ะกิ๊ก
กระเป๋าตังค์มีคนแสดงตัวรับไปแล้วค่ะ
ของหนูจริงๆนะคะครูกระเป๋าสตางค์สีชมพูมีเงินอยู่ข้างในเกือบ2,000
แล้วนี่กระเป๋าสตางค์ของใคร
จริงนะคะครูหนูส่งไปแล้ว ไม่เชื่อลองถามก้อยดูสิคะ
เงินตั้งเกือบ 2,000 บาท
ก้อยเดาว่าเราไปเอากระเป๋าตังค์ไปนั่นดีไหม เราว่าไม่ดีกว่า มันไม่ใช่ของเราอะ
อาจารย์คะฝากของให้น้องดาวด้วยค่ะ